สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล สองห้าหนึ่งสาม วันนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาท ปีห้าหนึ่ง มีลักษณะแบบไหนนั้น เชิญแอดมินวิทยานให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับกับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับนะให้ราคา สองพัน บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี บี หกสิบ บี หกสิบเอ็ด บี หกสิบสอง บี หกสิบสาม บี หกสิบสี่ บี หกสิบห้า บี หกสิบหก บี หกสิบเจ็ด บี หกสิบแปด และ บี หกสิบเก้า นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูกันอีกทีนะครับ นะเผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสนะครับ เผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับจะได้มามาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องธนพัฒน์ Channel หรือช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับ นะคลิปของเรานะครับทำเป็น ด้วยกันสองช่วงนะครับช่วงแนะนำให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับกับช่วงที่ประกาศรับซื้อนะครับ นะ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ นะและกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอและก็มาประกาศรับซื้อกันอีกนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เรียนรู้กันนะครับนี่คือเหรียญวาระนะครับเหรียญวาระนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเป็นเหรียญตัวเปล่า เหรียญวาระเหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคายี่สิบบาทนะครับ นะน้ำหนักสิบห้ากรัมนะครับ นะ นะครับ ก็คือนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญดิบนะฮะเป็นเหรียญดิบนะครับ นะ ยังไม่มีการประทับตา หรือตอกปั๊มนะครับ นะ เหรียญนี้เป็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นด้านหน้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นตัวเปล่านะครับ นะ เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะฮะ นะครับราคาเล่นหากันนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ราคาเล่นหากันก็ตั้งแต่สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทนะครับ นะ นะถ้าสภาพสวยๆนะครับ นะฮะ ถ้าสภาพสวยๆ เล่นกันถึง เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ นะฮะ นะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นการผิดพลาดนะครับเป็นการผิดพลาดนะครับ นะได้ ปนออกมากับเหรียญปกตินะครับ ครับมาดูด้านขอบเหรียญนะครับด้านขอบเหรียญนะครับด้านขอบขอบเหรียญของเหรียญเหรียญนี้นะสังเกตดูนะครับ นะ จะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ นะขอบเหรียญจะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ยังไม่มีฟันเฟืองนะครับยังไม่มีฟันเฟืองนะครับ นี่คือลักษณะเหรียญตัวเปล่านะครับหรือเหรียญดิบนะครับ นะฮะ นะครับ เกิดการผิดพลาดขึ้นมาโดยการ เล็ดลอดเข้ามานะครับ กับระบบ เหรียญที่ ประทับแม่ตาแล้วนะครับ นะ นะปะปนออกมานะครับสู่ท้องตลาดนะครับ นะ จึงเป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ ครับพอจะได้ความรู้กันบ้างนะฮะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ มาดูช่วงที่ประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับคือเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ นะ เป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ นะ นะครับในกลุ่มนักสะสมจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะ เกิดขึ้นจากการผิดพลาดนะครับจากกระบวนการผลิตนะฮะ นะฮะ สังเกตดูนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนั้นก็คือนะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับของเหรียญนะครับ จะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ สังเกตดูตามคลิปเลยนะครับ นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ มีนะครับหรือพบเจอนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นปีห้าหนึ่งนะครับหรือปีอื่นๆนะครับ หรือชนิดราคาอื่นๆนะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับ ถ้ามีก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับทาง ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับจะให้ไว้ช่วงต้นคลิปและช่วงในคลิปนะครับสังเกตดูนะ ช่วงในคลิปด้านล่างเห็นไหมครับ จะมีทุกช่วงนะครับสำหรับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ นะ สำหรับเหรียญสองบาทเหรียญนี้นะครับ สภาพสวยๆที่เรามาประกาศมาประกาศรับซื้อวันนี้ก็คือนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ สภาพสวยๆให้ราคา นะครับตั้งแต่ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพ นะ ถ้ามีก็ส่งรูปมาประเมินราคากันทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพอจะเข้าใจและได้ความรู้กันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะฮะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ